ครอบครัวที่สร้างหรือวิถีชีวิต แกฆ่าพ่อฉันบนสะพานนี้ ตอนนี้ฉันรู้ว่าจะหาลูกแกได้ไง ดีใจที่เจอ
สวัสดีครับ Bee Gun Bomb ช่องคนรักปืน อย่างที่เราเคยเห็นในหนังในเกมนะครับ ที่ว่าเวลามีการยิงปะทะกันนะตำรวจหรือไม่ก็คนร้ายชอบไปหลบอยู่หลังประตูนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าประตูรถเหล่านี้มันจะสามารถกันกระสุนได้หรือไม่อย่างไรนะเดี๋ยวผมจะพามาดูเลยนะครับ อันนี้เท่าที่สอบถามนะครับ ที่นี่นะครับคือศูนย์ฝึกยุทธวิธีหนองสาหร่ายนะเท่าที่ผมสอบถามว่ากระสุนที่อยู่เห็นอยู่ในประตูรถเนี่ยมันคือกระสุนอะไรนะครับก็ได้ข้อสรุปว่าเป็นกระสุนขนาด 9 มม ยิงจากปืนพกนะครับ นี่ฮะอันนี้ยิงจากภายในนะ เข้านี่นะครับทะลุนี่นะฮะ ตรงนี้เหมือนกันครับ ก็จะเปิดประตูนะครับเคลื่อนที่ยิงหลัง cover มันก็จะมีการผิดพลาดยิงโดนอะไรอย่างเงี้ยบ้าง นะครับก็ปรากฏว่า มันยิงทะลุครับเนี่ยเห็นรูโบเลยนะฮะ ฉะนั้นนะครับเจ้าประตูรถเนี่ยไม่สามารถกันกระสุนได้นะครับอย่างเช่นชิ้นส่วนที่หนาที่สุด นะผมอาจจะไม่ได้มายิงให้ดูนะครับ มันจะมีบางมุมนะครับที่ว่ายิงเข้าไปแล้วไม่ทะลุนะครับอย่างเงี้ย ยิงเข้าไปแล้วกระสุนมันก็จะฉลับลงนะครับ บางที่ก็จะทะลุเข้าไปนะ ซึ่งอันนี้คือรถเก่านะครับแล้วเหล็กเขาเนี่ยค่อนข้างหนา ฉะนั้น นะครับเนี่ยดูดิ เหล็กตั้งกี่เมตรนะตั้งอยู่ตั้งกี่ชั้นนะครับยังทะลุเลยฉะนั้นรถรุ่นใหม่ๆนะครับบางๆเนี่ยแน่นอนว่ากันไม่ได้นะ อันนี้ก็ยิงฉลับ นะ เนี่ยครับอย่างเงี้ย ไอ้จุดนี้คือที่เมื่อก่อนเนี่ยการ ดูหนังนะครับในหนังในเกมหรือในอะไรก็ตามทีเวลาที่ยิงหยุดรถไฟตรงข้ามมันจะมักจะยิงยางนะครับถ้าเราไปยิงเขาที่ยางเนี่ย รถเนี่ยมันจะเสียการควบคุมและเป็นอันตรายต่อผู้ที่สัญจรผ่านไปมานะครับก็เลยมีการฝึกอีกรูปแบบหนึ่งพิสูจน์ทฤษฎีว่าถ้าเราไม่ยิงยางแต่เรามายิงที่เครื่องยนต์น่ะมันจะดีกว่าไหมเพราะว่าถ้าเครื่องยนต์โดนยิงเสียหายเนี่ยสักพักเครื่องยนต์ก็จะดับถูกไหมครับ พอเครื่องยนต์ดับรถมันก็หยุดวิ่งแต่ในระหว่างที่เครื่องยนต์กำลังเสียหายเนี่ยคนขับเขายังสามารถควบคุมรถตัวเองไม่ให้หลุดไปชนผู้อื่นได้ก็ไม่สูญเสียการควบคุมนั่นเองนะ และจุดไหนที่จะเหมาะสมในการยิงเครื่องยนต์โดยปลอดภัยต่อคนขับเพราะเราไม่ต้องการจะฆ่าเขาเราต้องการจะหยุดรถ ก็จะเป็นจุดบริเวณนี้ครับบริเวณกระโปรงด้านข้าง นะครับยิงไปที่เครื่องยนต์ลักษณะนี้นะฮะ หรือตรงนี้ก็ได้นะครับ อย่าไปยิงลักษณะ ยืนประจันหน้ากับเขา แล้วยิงลงมาอย่างนี้นะเพราะโอกาสที่กระสุนมันจะฉลับนะฉลับแบบไหน ฉลับแบบเนี้ยยิงมาปึ้งแล้วก็ฉลับขึ้น นะฮะ ถ้าเรายิงจากบริเวณด้านหน้าเนี่ยโอกาสกระสุนมันจะฉลับเข้าไปหาคนขับ ก็จะมีสูงดังนั้นนะครับ เราควรจะยิงด้านข้าง และทิศทางหลัง ด้านข้างเนี่ยเราต้องยิงในบริเวณที่เราจะยิงหรือเราจะลงมือก็จะทำก็ต่อเมื่อบริเวณที่ไม่มีผู้คนนะครับ ถ้าท่านเห็น ในสารคดีหรือในคลิปเหตุการณ์จากข่าวครับเวลาที่ตำรวจอเมริกาเนี่ยเขาติดตามไล่ล่าคนร้ายเนี่ยเขาจะไม่มีการใช้ปืนยิงถูกไหมครับแต่รถตำรวจอเมริกาเนี่ยเขาจะได้รับการดัดแปลงเป็นพิเศษจะมีกันชนที่ยื่นออกมาเขาจะใช้การเขี่ยหรือการเกี่ยวครับ รถวิ่งไปด้วยความเร็วสูงเนี่ยเขาจะสะกิดตรงนี้สะกิดท้ายปุ๊บรถ ของคนร้ายก็จะเสียหลักหมุนคว้างแล้วก็ลงไหลทาง นะฮะซึ่งประเทศไทยไม่ค่อยเหมาะอย่างนั้นนะครับแต่ถึง อเมริกาเขาจะทำอย่างนั้นเขาก็ทำเลือกที่จะทำในตรงที่ที่มันไม่มีคนสัญจรผ่านไปมานะครับเพื่อป้องกันการเกิดอันตราย เครื่องมือเราไม่มีให้เลือกมากมายนะครับในการหยุดคนร้ายไม่จับก็ไม่ได้นะครับจับก็ต้องดูอย่าให้ไปโดนคนอื่น ดังนั้นการยิงยางไม่ใช่ทางเลือกที่ถูกต้องครับ แต่ถ้าในรถเนี่ยเป็นผู้ร้ายสำคัญนะครับหรือมีแบบฆ่าคนตายมา 30-40 ศพถ้าไม่จับวันนี้พลาดแน่ๆ ทำยังไงครับถ้าอยู่รถคนร้ายยิงที่เครื่องยนต์ครับบริเวณนะครับด้านข้างนะครับจะเป็นฝั่ง นู้นหรือฝั่งนี้ก็ได้แค่ยิงด้านข้างครับเข้าไปที่เครื่องยนต์หรือว่าทะแยงมานิดตรงนี้นิดหน่อยก็ได้เครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นก้อนเหล็กใหญ่นะฮะ เพื่อเมื่อยิงทะลุถึงเครื่องยนต์เครื่องยนต์ก็เกิดการเสียหายและก็รถก็หยุดวิ่งนั่นเองอันนี้คือทริคอีกแบบหนึ่งนะครับที่ว่าตำรวจควรจะรู้ไว้นะ อีกในแง่มุมหนึ่งถ้าประตูเนี่ยมันกันกระสุนไม่ได้ หลบหลังประตูไม่ปลอดภัยแน่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรถตัวนี้หรือตัวนี้ก็ตามทีรอยกระสุนทั้งนั้นเลยจากปืนพกนั้นเลย เรื่องปืนพวกกระสุน 5.56 หรือ 7.62 อะไรพวกนี้ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับเรื่องอาวุธสงครามเอาแค่ปืนพกนี่แหละมันกันไม่ได้แน่ๆแล้วจะไปหลบตรงไหนล่ะมันถึงจะปลอดภัย เครื่องยนต์อีกเช่นเดียวกันครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันจะเป็นเหล็กก้อนใหญ่ ต่อให้คุณเอาปืนเกมกลM60ยิงฮะโอกาสที่จะทะลุไปถึงเครื่องยนต์ไปหาคุณที่หลบอยู่หลังเครื่องยนต์น่ะมันก็เป็นไปได้น้อยมาก เอาปืนกลM60นี่คือยิงประมาณ 4-5 นัดพอนะไม่ใช่ว่ากาดเป็นร้อยนัดนะเอาเป็นว่าต่อให้มันใช้ไรเฟิลยิง โอกาสที่กระสุนเนี่ยจะทะลุผ่านเครื่องยนต์ไปอ่ะเป็นไม่ได้น้อยแล้วจะหลบยังไงหลังเครื่องยนต์ต้องเปิดกระโปรงหลบหรือเปล่าไม่ใช่ครับ เลือกนะฮะหลบบริเวณล้อด้านใดด้านหนึ่งสมมุติว่าเราจอดรถลักษณะนี้นะครับ คนร้ายอยู่ฝั่งตรงข้ามกับเรามาตรงเราต้องมาหลบอยู่หลังล้อเนี้ย นะพอยิงมามันก็จะโดน เครื่องยนต์แล้วก็ซุ้มล้อใช่ไหมครับโอกาสโดนเราก็ยากมากอาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะฮะอาจจะมีประโยชน์สำหรับใครบางคนหรืออาจจะไม่มีประโยชน์กับใครเลยก็ไม่ทราบได้นะก็ให้รู้ว่า ประตูรถไม่สามารถกันกระสุนได้ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ